ยามเย็นแล้วนะครับ ทะเลที่แหลมแท่นชลบุรีนะครับ ปั่นจักรยานมาเที่ยวจากบ้านนะฮะ
มันก็แคบไปใช่ไหม
แบบนะ
คอกูให้พอมึงคอกูให้พอกับแนวเราขอบกูไม่ต้องไม่ต้องเหลือที่เยอะ เหลือกูให้พอ ไม่ต้องรถ
ห่วงอยู่สุดๆเลยอ่ะไปประมาณอ่ะ เออแค่นี้นะถ่าย ไม่เดินใช่ไหม
นี่เวลาคุยกัน
ไม่ได้อ่ะแสงไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เพราะ
แสงมันไม่ได้อะปุ่น
มันก็จะไม่เห็นเรา ถ้าเลือกเราก็จะไม่เห็น
มันต้องแสงระดับกับหน้าพระอาทิตย์อ่ะ จริงนะ
สุดๆแล้วนะ
เออเออเออ เฮ้ยใช่มันแฟร์ติดหน้า
มันไม่ใช่ไม่ค่อยสวย
สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตอนเย็นแล้วนะ อยู่ตรงแหลมแท่นชลบุรีนะฮะชลบุรีบ้านเรานะครับ นิดเดียวเองนะฮะก็ขี่จักรยานมาเที่ยวกันนะฮะริมทะเล คลื่นทะเลเงียบสงบมากนะครับ ตรงแหลมแท่นนี่แหละนะฮะ นี่มีเรือประมงลำน้อยของชาวประมงนะครับ ก็นักท่องเที่ยว ศึกษาบ้างอะไรบ้างนะครับ หลากหลายนี่ปั่นจักรยานมานะฮะ วันนี้เอานายาร่ามานะฮะ Human Rights นะฮะ Bianchi Nyala ขี่สบายตัวเบาอลู เจ็ดพันห้าร้อย ว้าวเงียบสงบจริงๆนะฮะ เรือประมงลำน้อยไกลๆอยู่ อากาศเย็นเลย ว้าว สวยจังเลย มุมนั้นก็สุดปลายทางก็ มีคนมาตกปลาด้วยนะฮะแต่เราจะเดินไปดูกันเงียบๆนะครับ เขาสามมุกนะครับ เด็กๆเคยขึ้นไปบนนู้นนะฮะ ที่เป็นศาลาอยู่ข้างบนเล็กๆนะ ตอนนี้ขึ้นไปก็ขึ้นไปได้ กลางคืนลิงก็แอบขึ้นไปนอนข้างบนนะกลางวันลิงมันจะเยอะหน่อย เสียงที่ได้ยินนี่มาจากร้านอาหารนะครับ ที่อยู่ ตรงริมทางขึ้นเขาสามมุกนี่แหละครับ นะ นี่ อืม อืม สวยเลยนะฮะ เรือลำน้อยเมื่อกี้ที่ถ่ายนะครับ แล่นเข้าฝั่งถึงนี่แล้วนะฮะ นี่ อีกนิดนึงก็จะถึงฝั่งละ เพราะว่า น่าจะเข้าไปทางท่าหลัง เขาสามมุกนะฮะหรือไม่ก็ไปทางอ่าวศิลานู่น เดี๋ยวเดินกลับมาที่รถนะครับ วันนี้ครับเขามีตลาดนัดเล็กๆด้วยนะฮะเป็นบางแสน Walking Street นะครับ มีของกินขายของวัยรุ่น ของแนวๆก็มีนะฮะ ก็มีทุกวันเสาร์เลย เดี๋ยวกลับดีกว่าครับ
พระอาทิตย์